วันนี้นะคะจะมาเล่าแนวทางการพัฒนาประเทศของประเทศจีนในอนาคตนะคะ วันนี้ก็จะเอาประเด็นที่น่าสนใจมาเล่าให้ทุกคนฟังกันค่ะ นะคะก็คือว่าประเทศจีนนะคะจะกลายเป็นหนึ่งในประเทศที่มีนวัตกรรมสูงที่สุดในโลกนะคะ ภายในปี 2032 ค่ะ ก็คือว่าเขาต้องการที่จะมีนวัตกรรมด้าน AI นะคะ Semiconductor นะคะ Cloud Computing ค่ะ แล้วก็ภายในปี 2025 นะคะ เขาจะมี 10% ของ GDP ของเขานะคะ จะมาจาก New Digital Economy ค่ะ แล้วก็อีกอันนึงนะคะ ก็คือว่าเขาอยากจะให้ 56% ของประเทศนะคะ มีอินเทอร์เน็ต 5G ค่ะ 5G แบบจริงๆนะคะ นอกจากนั้นแล้วนะคะ เขาก็จะมีการลงทุนด้านการทำ R&D นะคะ ทำวิจัยมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็บริษัทที่มีค่าใช้จ่ายด้าน R&D นะคะ หรือว่าการทำวิจัยค่ะ จะสามารถเพิ่มค่าใช้จ่ายนี้นะคะ ไปหักภาษีได้ถึง 75% นะคะ สำหรับบริษัทที่มีโรงงานผลิตอยู่แล้วนะคะ สามารถหักภาษีไปได้อีก 100% ค่ะ แล้วเขานะคะก็ยังอยากจะเป็นประเทศนะคะที่มีการผลิตด้านหุ่นยนต์นะคะ ด้านรถนะคะ รถที่ใช้พลังงานสะอาดนะคะ ด้านการสร้างเครื่องบินนะคะ แล้วก็ด้านการสร้างเครื่องจักรทางการเกษตรค่ะ ที่สำคัญนะคะ เขายังจะมีกฎหมายนะคะ ที่จะหยุดแล้วก็ยับยั้งการผูกขาดทางเศรษฐทางธุรกิจนะคะ เพื่อที่จะให้การตลาดนะคะ มีการแข่งขันที่มีความแฟร์มากยิ่งขึ้นค่ะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่พี่ว่าน่าสนใจมากๆเลยนะคะ ในแนวทางการพัฒนาประเทศจีนในอนาคตค่ะ ถ้ามีคำถามอะไรนะคะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาถามข้างล่างได้นะคะ หรือว่ากดลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้ อย่าลืมกด follow นะคะ แล้วเดี๋ยวรอบหน้าจะมาพูดถึงข้อ 2 และข้อ 3 ที่พี่ว่าน่าสนใจค่ะ